ไซน์สีแล้วก็ คือมันเท่อะคือ คือแค่อยู่บน shelf ตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยคือมันสวยมากคือนะครับสีเหลืองๆตรงนี้ครับก็คือโฟมละเอียดตรงส้นเท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ Runnercart ดอท คอม นะครับพบกับผมแอดมินชินกับรีวิวที่จะทำให้เพื่อนๆรู้ว่ารองเท้าคู่นี้ ดียังไง แต่ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับช่อง Runnercart นะครับ เพราะจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆ ก่อนใครอย่างแน่นอนครับผม และที่อยู่ในมือของผมนี่ก็คือ Nike Wildhorse หก นะครับ คลิปนี้นะครับไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ไม่มีการขายของใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแต่ความชอบนะครับ แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัว ล้วนๆเท่านั้นเลยครับ งั้นมันเริ่มกันเลยครับ นี่ก่อนอื่นนะครับ ขอเกริ่นก่อนนะครับ ว่าทำไมเจ้า Wildhorse หก ครับ ถึงมาอยู่ในมือของผมนะครับ เพราะว่า มีอยู่ช่วงที่ Nike นะครับเขามาเปิดช็อปนะครับที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็มีหลายสื่อหลายสำนักนะครับ ไปถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยสะดุดตากับเจ้าตัว Nike Trail นะครับ จะมี สองสาม รุ่นนะครับ ด้วยสีสันนะครับ แล้วก็ด้วยดีไซน์ค่อนข้างสะดุดตาผมเป็นอย่างมากนะครับจนสุดท้ายผมก็เลยต้องไปที่ช็อปเขาเลยนะครับ เพื่อไปลองใส่ลองสวมดูนะครับ แต่ว่าในบรรดาสามรุ่นนะครับที่ที่เห็นอยู่ในไทยเนี่ยก็จะมีรุ่น Nike Wildhorse หกเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับเท้าผม แล้วก็ สไตล์การวิ่งของผมนะครับ ก็เลยเลือกตัวนี้มา เพราะว่าตัวนี้มันจะค่อนข้าง support พอสมควรเลยนะครับผม และนี่ก็คือที่มานะครับของ เจ้า Nike Wildhorse หก นะครับ ว่าทำไมมันถึงมาอยู่ในมือของผมได้นะครับผมนี่ และเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าความรู้สึกหลังวิ่งของเจ้า Nike Wildhorse หก เนี่ยเป็นยังไงนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอไปดูสเปคคร่าวๆนิดนึงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ Nike Wildhorse หก ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็คือจะมีดอกอยู่ที่ แปดมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ ในไซส์ผู้ชาย ยู เอส แปด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สเปคคร่าวๆนะครับผม และคู่นี้นะครับที่เห็นเลอะเทอะแบบนี้นะครับ นี่เลอะเทอะจริงๆ เพราะว่าผมเอาไปใช้งานอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็เอาไปลุยกันมาที่เขาแหลม แล้วก็เขากระโจมนะครับ ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ แต่จัดกันไปเลยถึงสามวีคนะครับ
และตอนนี้เราอยู่กันที่ เขากระโจม
นะครับ ก็เรียกว่าวัดกันให้สุดนะครับ ว่าเจ้า Nike Wildhorse หก เนี่ยจะเอาอยู่แค่ไหนครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกนะครับ ก็คือ upper นะครับ ตัวนี้ นี่ upper เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ upper ของเขานะครับ upper ตัวนี้นะครับจะใช้เป็น Engineer Mesh นะครับ เป็น Mesh ก็คือเป็นผ้าตะข่ายนะครับผมที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าเขาจะมีเสริมตรงนี้นะครับ ด้านข้างนี้จะมีเสริมมาให้นะครับ นี่ รอบตรงรอบเท้านะครับ เพื่อเพิ่มความกระชับนะครับ แล้วก็ ป้องกัน เท้าของเรานั่นเองนะครับ เวลาเจอหินนะครับ แต่ว่าก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ส่วนในเรื่องของการระบายอากาศนะครับ ตัวตาข่ายเนี่ยถือว่าระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นผ้าตาข่ายอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยระบายอากาศได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปลุยน้ำเนี่ย อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าด้วยที่ด้านข้างเนี่ยเขามีเสริมตรงแถบสีเขียวมิ้นท์ตรงนี้มาให้นะครับ ก็ทำให้น้ำอ่ะมันไม่สามารถไหลออกมาได้นะครับ เพราะว่าเวลาผมวิ่งผ่านแอ่งน้ำที่เขากระโจมเนี่ยคือขังเลยนะครับ เรียกว่าขังเลย แต่ว่ามันก็จะเป็นน้ำพุอะครับ ออกออกมาตรง upper ตรงนี้แทนนะครับ ก็ระบายน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้มีพวกปัญหาเรื่องเหงื่อออกเท้าเยอะก็เลยจะไม่ค่อยมีผลเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ถัดมานะครับที่ตัวเชือกรองเท้านะครับ ตรงนี้เชือกรองเท้าจะเป็นแบบแบนนะครับ นะครับ หลายคนก็อาจจะถูกใจนะครับ เพราะว่าเชือกรองเท้าแบบแบนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหลุดยากกว่าแบบกลมนะครับ เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผูก ทบเดียวเนี่ยคืออยู่แล้วนะครับ สบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องมา ผูกใหม่ซ้ำซากนะครับผม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะล็อกข้อเท้าเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ มีรูให้ช่องหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับผม ถัดมานะครับที่มีความต่างจากรุ่นเดิมอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นตัว mid cup ตรงนี้ครับที่เขาจะเสริมผ้ามาให้นะครับผม นี่ป้องกันเศษดินนะครับ เศษหินเศษทรายเข้าไปในรองเท้าของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมใช้แล้วก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็มีก็ดีกว่าไม่มี หลายคนอาจจะคิดว่าตรงนี้มันจะรำคาญหรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยว่าตรงนี้มันนุ่มนะครับ สบายแทบจะไม่รู้สึกเลยเหมือนมันเป็นแบบ ถุงเท้าบางๆอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าไอ้ที่มันจะมีปัญหาคือตรงนี้ครับ เดี๋ยวขยับเข้ามาให้ดูนิดนึง หลายคนอาจจะชินหรือหลายคนอาจจะไม่เคยใส่แบบนี้ ซึ่งผมก็เป็นคนที่ไม่เคยใส่นะครับ มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ข้างในเนี่ยครับ มันจะเป็นตัวคล้ายๆแผ่น เอาไว้ดันส้นนะครับ ตรงนี้เอาไว้ล็อกส้น นะครับ ก็ในหลายๆรุ่นที่ เริ่มปล่อยออกมาช่วงหลังๆ ก็จะมีไอ้ตัวล็อกตัวเนี้ยไม่ให้รองเท้ามัน หลุดนะครับ หรือว่าง่ายๆว่าให้มันเกาะข้อเท้าของเรานะครับ ในส่วนตัวผมรู้สึกว่าในช่วงแรกๆอ่ะมันค่อนข้าง แน่นนะครับ แล้วก็กระชับจนเกินไปทำให้เวลาผมใส่วิ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันดันตรงเอ็นร้อยหวายตรงข้อเท้าเราเนี่ยครับ มันทำให้ช่วงเวลาเราขึ้นเนินนะครับ มันจะรู้สึกว่ามัน เจ็บนิดๆนะครับ แต่ว่า หลังจากที่พอลองวิ่งสักรอบสองรอบนะครับไอตัวนี้มันเหมือนขยายขึ้นนะครับ เข้ากับเท้าเรามากขึ้น แล้วก็นุ่มขึ้นนะครับ ก็ช่วงหลังๆก็เลยปัญหาตรงนี้ก็จะหมดไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันหมดไปเพราะว่ามันขยายและนุ่มขึ้นหรือว่าผมชิน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ถ้าใครอยากลองก็สามารถไปลองได้นะครับ ในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ก็เป็นแบบบางนะครับแบบนี้นะครับ เป็นแบบบางนะครับ แต่ว่าตรงกลางตรงนี้ครับที่เป็นสีเขียวมิ้นท์ตรงนี้ครับ มันจะมีความนุ่มนะครับ อยู่ แล้วก็ตรงเชือกรองเท้าก็จะมีตัวนี้เอาไว้ล็อกด้วยนะครับ นี่ ส่วนตา Nike ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนแบบลายๆนะครับ เป็นดีไซน์เฉยๆนะครับ อันนี้ในส่วนของ upper นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ มาถึง midsole กันบ้างนะครับ midsole เนี่ยรุ่นเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยจากรุ่นที่ห้านะครับ ก็คือรุ่นเนี่ยด้านหน้าแต่ก่อนมันเป็น Phylon นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็น React ด้านหลังก็เป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็น Zoom Air แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็น React เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ คือพูดง่ายๆว่าทั้งอันตรงเนี้ย midsole ทั้งอันของมันคือใช้ React หมดเลยนะครับ แต่ว่าตรงส้นเนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ คือเขา เสริมขึ้นมาเลยเลยเลยขึ้นมาจนถึงข้างบนเนี่ยครับ แล้วก็ครอบนี่ให้ดูมันคือมันครอบทั้งรองเท้าเลยนะครับ เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกนะครับ แล้วก็หนาใหญ่นะครับ ส่วนด้านหน้าเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวให้ดูนี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ midsole ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้คือ React ทั้งอันเลยนะครับ อ่า React เนี่ยคือเขาจะมี feel ที่แบบว่านุ่มเด้งนะครับ ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกที่ผมใส่คือมันมี มีมีพี่นะครับ ที่บอกว่าเฮ้ยจริง React มันนุ่มเด้งนะ แต่ว่า ผมใส่เข้าไปรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมครั้งแรกมันมันแข็งอะมันกระด้างอะแค่แบบเราใส่ลงจากรถแล้วก็เดินนิดๆหน่อยๆก่อนทางขึ้นนะครับเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะรอดแต่ว่าอะไรเงี้ย ก็ครั้งแรกที่ผมไปใช้ผมไปใช้ที่เขาแหลมนะครับ ก็รู้สึกว่ามันมีความกระด้างอยู่ ผมก็คิดว่าถ้าเอาไปเขากระโจมเนี่ยไม่น่ารอดเพราะเจอถนนนวดไปสี่โลนี่ก็ตายแล้วนะครับ ก็แต่ก็ต้องลองดูครับเพราะเพราะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอเราเอาไปนวดที่เขาแหลมรอบนึงแล้วครับ พอคราวนี้จังหวะที่ขึ้นเขากระโจมเนี่ยรู้สึกเหมือนยางมันถูกนวดไปแล้ว พอยางมันถูกนวด midsole มันถูกนวดไปเนี่ยมันทำให้ตัว React เนี่ยมันทำงานออกมาได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งต่างกับ feel ครั้งแรกที่ผมขึ้นเขาแหลมนะครับ ตอนที่ผมอยู่ที่เขากระโจมเนี่ยก็คือรอบสองแล้ว ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันนุ่มขึ้นมันเด้งขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เป็น feeling ที่ดีนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงบริเวณตรงสีเหลืองๆที่เราเห็นตรงนี้ผมจะชอบเป็นพิเศษมากนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราลงเนินนะครับอ่าบางทีเราลงกลางเท้าอย่างเงี้ยหรือลงหน้าเท้าแล้วแต่คนนะครับ มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเมื่อยกล้ามเนื้อเราสามารถสลับมาลงส้นเท้าเนี่ยตัวนี้ก็ช่วย support ได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะในรองเท้าคู่อื่นบางทีผมไม่ค่อยกล้าลงส้นเวลาลงเนิน เพราะว่ามันจะสะเทือนถึงหัวเข่านะครับ แล้วก็กระแทก มันก็ทำให้เข่าเราบาดเจ็บได้นะครับ แต่ตัวเนี่ยบอกเลยว่าสามารถ วิ่งลงส้นได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวส้นเนี่ยมัน support เราได้อย่างเต็มที่นะครับ นี่ดูขนาดมันด้วยนะครับ แล้วความนุ่มนี่ผมบอกได้เลยว่านุ่มจริงนะครับ เป็นมิตรกับส้นเท้าของเราแล้วก็หัวเข่าอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของตัว midsole นะครับ สำหรับ outsole นะครับ ได้มีการวางดอกยางมานะครับ แบบหลากหลายทิศทางนะครับ นี่ก็ช่วยทำให้การยึดเกาะเนี่ยดีขึ้น ถามว่ายึดเกาะดีจริงไหม อันนี้ผมตอบเลยนะครับ หลังจากที่เอาไปใช้มาแล้วนี่บอกเลยว่าดีจริงนะครับ เพราะว่าตัวพื้นเนี่ย เอาอยู่จริงนะครับ ไม่ว่าจะไป ที่เขาแหลมนะครับ หรือว่าที่เขากระโจมเนี่ยลุยน้ำมาแล้ว หรือว่ายังแห้งๆอยู่เนี่ยก็สามารถเกาะอยู่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ ไอตัวด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยครับ ตรงสีขาวกับสีเหลืองเนี่ยจะมีความคงทนนะครับ ทนทานเหนียวนะครับผม ส่วนเวลายึดเกาะเนี่ยตรงสีแดงเนี่ยจะยึดเกาะได้มากเป็นพิเศษนะครับ ก็คือวัสดุเขาจะถูกดีไซน์ออกมาให้แตกต่างกันนะครับ เพื่อใช้ในภูมิประเทศที่หลากหลายนะครับผม แล้วก็ตัว outsole เนี่ยครับ มันจะมีตัว anti clog ด้วยนะครับ ก็คือทาง Nike เขาเคลมนะครับมาว่ามันเป็นตัวช่วยไม่ให้โคลนติดรองเท้านะครับ แต่ดูจากในวิดีโอเนี่ยตรงหน้าเราเนี่ย คิดว่ามันช่วยได้ไหมครับ ผมรู้สึกว่ามันช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วโคลนยังติดคารองเท้าผมอยู่เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ ไม่เห็นประโยชน์จากมันอ่ะ มันไม่ มัน มันก็ไม่รู้ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า มันก็เกาะอยู่เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าผมใช้ผิดหรือว่าโคลนบ้านเรามันเยอะไปอันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าฟังก์ชันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับผม แต่ outsole เนี่ยมันจะมีจุดดีนะครับ อีกสองจุดนะครับก็คือตรงหน้าเท้านะครับ กับตรงส้นเท้านะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงหน้าเท้าก่อนนะครับ หน้าเท้าตรงนี้เขาจะทำทำดอกนะครับ ดอกยางเกินมานะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยนะ มันเป็นแค่ดีไซน์หรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอเอาไปเอาไปใช้ในทางเทรลจริงๆนะครับ ตัวปลายเท้าช่วงบริเวณนี้ครับ มันจะช่วยเวลาเราจิกเท้าครับ จิกขึ้นอย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างที่จะเกาะอยู่เลยนะครับ แล้วก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ ส่วนตรงส้นเท้านะครับ ที่มันเห็นว่าเนี่ยครับ มันจะเกินออกมาตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างด้วยตรงนี้ครับ ก็ คือมันจะช่วยเวลาเราลงเท้าเราจะพลิกไปพลิกมาเนี่ยครับ ตัวนี้ก็คือจะช่วยยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ช่วยชะลอนะครับ ไม่ให้เราเนี่ยไถลไปได้เร็วนะครับ ก็ เหมาะกับคนที่ต้องการรองเท้าที่ยึดเกาะดีนะครับ แล้วก็ไว้ใจได้คู่นี้เอาโซเนี่ยเขาเอาอยู่จริงๆนะครับผม และก็มาถึงบทสรุปนะครับว่า Nike Wildhorse หก เนี่ยมีสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่สิ่งที่ผมชอบก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับ ถ้าไม่นับตัวนี้นะที่ผมเอาไปใช้งานมาแล้วคือดีไซน์สีแล้วก็ คือมันเท่อะคือ คือแค่อยู่บน shelf ตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยคือมันสวยมากนะครับ อันนี้สวยจริงๆนะครับ แต่ว่าพอ เนี่ยครับก็พอผ่านไปดูแล้วก็จะเป็นยิ่งนี้นี่เองนะครับ แต่ว่าดีไซน์มันดูแปลกตาแล้วก็สวยงามจริงๆครับผม ข้อสองนะครับก็คือสีเหลืองๆตรงนี้ครับก็คือโฟม React ตรงส้นเท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถวิ่งลงส้นได้อย่างมั่นใจนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะสะเทือนส้นเท้าหรือว่าสะเทือนหัวเข่าเลยนะครับ ตัวนี้ เด็ดจริงๆ ข้อสามนะครับก็คือตัว outsole นะครับ นี่ตรงนี้เรียกว่าเกาะดีมากๆนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่พื้นวีบัมนะครับ แต่ว่าเกาะเก่งมากๆนะเอาอยู่เลยนะครับ มั่นใจได้ ข้อสี่นะครับก็คือราคาที่เบามากนะว่ารองเท้าเทรล ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่แค่ สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่นักวิ่งเทรลหน้าใหม่นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่เก่าเกมแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าถึงรองเท้าคู่นี้ได้อย่างง่ายดายครับผม ถัดมานะครับส่วนที่ไม่ชอบนะครับสำหรับเจ้า Nike Wildhorse หก นะครับของผมก็จะมีเรื่องของตัวที่ล็อกส้นเท้าข้างในเนี่ยครับที่จะทำให้ผมรู้สึกว่ามันมันดันตรงส้นเท้าแล้วก็ถ้าวิ่งนานๆจะมีอาการรำคาญและก็บาดเจ็บได้นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือว่าในความดีมันก็มีความไม่ดีก็คือเรื่องของสีนี่เองนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสีอ่อนแบบนี้ครับ พอ เอาไปลุยเทรลบ้านเรามันก็เละเทะแบบนี้ครับ พอใช้ครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนครั้งแรก อันนี้ก็ต้องยอมรับกันไปนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบสำหรับเจ้า Nike Wildhorse หก นะครับ และคู่นี้มันเหมาะกับใครอ่ะ ผมคิดว่าเจ้า Nike Wildhorse หก เนี่ยเหมาะกับทุกคนนะครับที่ต้องการรองเท้าเทรลที่ ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงนะครับ แล้วก็ดีไซน์สวยงามคู่เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์นักวิ่งทุกคนเลยนะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า Nike Wildhorse หก คู่นี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะที่เว็บไซต์ Nike นะครับ Shop Nike นะครับ แต่ว่าถ้ามา Runnercart ไม่มีขายนะครับ ต้องบอกตรงนี้นะครับว่า Runnercart ไม่ได้มีขายนะครับ แต่ว่าในเมื่อมันดีนะครับ ผมก็เลยต้องขอเอามาพูดหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เว็บไซต์ Runnercart ของเรานะครับ ไม่ได้แค่ร้านขายอุปกรณ์วิ่งหรือรองเท้าวิ่งนะครับ แต่ว่าเราคือเพื่อนของคุณ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด subscribe กับช่อง Runnercart ของเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ